สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเนี้ยหายกันไปเลย แล้วก็มีกิจกรรมช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไป2 part ซึ่ง part นี้เนี่ยก็เป็น คลิปที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่า เราเนี่ย เป็น part ที่3นะครับ ซึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการจัด edge นะครับวันนี้ เป็นการจัด edge เราก็จับรางวัลไปแล้วนะครับ แล้วก็นั้นก็ โม้ไปนานนะครับ2ชั่วโมง 37 นาที วันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดต่อกลับมาก็ขอบอกณจุดนี้ว่า จะมีกิจกรรมอื่นนะครับ หมายถึงแจกแบบไลฟ์นะครับ เราจะมีไลฟ์แล้วก็แจกกันเลย เขาเรียกไลฟ์ใช่ไหม ใช่ดิไลฟ์สด โอเค ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยว โอเค ไว้ก่อนแค่นี้ เดี๋ยวมาเริ่มเข้าวิธีกันเลย เดี๋ยวเราทวนก่อนนะครับ ว่าเราต้องทำสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ step แรก ผมจะไม่สอนนะครับ ให้กลับไปดูเองนะครับ step แรกให้ทำสี่เหลี่ยมอ้าวเสร็จแล้วก็ ที่ corner แต่เนี้ย corner มันถูกแล้วไหมครับ ว่า corner มันถูกแล้ว ทีนี้เนี่ย เราต้องจัด edge ครับเนี่ยเห็นไหมครับ edge มันผิดอยู่ มันต้องเป็นสีเหลือง อันนี้ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีสลับครับ เดี๋ยวเราดูทีละตัวนะครับ ทีละตัวเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายตัวแต่มันก็ประยุกต์ได้นะ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวที่33เนี่ย นะครับ จริงๆเราผมเนี่ยจะหมุนเป็น2ครั้งนะครับ เพราะว่าเราเป็น beginner นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหมุนกัน2ครั้ง หมายถึงว่าหมุน2 step ใน step เนี้ยแต่หมุน2ครั้งก็คือแบบสูตรมันสูตร2ครั้งอะไรอย่างนี้ เรามาดูกันครับว่าวิธีการทำนะครับ เราจะสังเกตว่าเนี่ยมันเป็นแถว นะครับ ดูตัวนี้ก่อนเป็นแถวเป็นแถว ถ้าเจอเป็นแถวสมมติว่าไม่มีนี่นะ ให้ทำนี้ครับ หมุนมาก่อนครับหมุนมาช่องนึงนะครับ ข้างบนหมุนมาช่องนึง แล้วก็ สับครับ เสร็จแล้วก็หมุนกลับครับ ทีนี้เนี่ยให้เอาข้างล่างมาช่องหนึ่งครับ มาด้านเดียวกันนะครับ ก็คือด้าน อันนี้ครับ แล้วก็สับครับ แล้วกลับ ทีนี้เราก็จะได้ไหมครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่มีช่องนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะถ้าเกิดจะเกิดกรณีเจอแบบตัวเดียวอย่างเงี้ยครับ ตัวเดียวอย่างงี้ จะเป็นปัญหากับหลายๆคน เพราะว่ามันเป็นกรณีที่เจอตลอดที่สุด แสดงว่าแบบ ทุกๆ ครั้งที่เรา solve เนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเจอมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง มาดูกันนะครับ วิธีการทำเนี่ยให้เรา เอาจุดเดียวเนี่ยไอเอชชิ้นเนี่ยไว้ข้างบนนะครับ ก็คือข้างบน แล้วข้างล่างนี่ก็ไว้ข้างบนเหมือนกัน ก็คืออยู่นี่ อยู่นี่กับอยู่นี่นะครับสองตัว วิธีการก็คือ ข้างล่างครับ หมุนไปทางนี้ครับ ทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็สับครับ แล้วก็ ข้างบนครับ หมุนมา นี่ครับ ช่องนี้ก็คือจากตรงนี้หมุนมาช่องนี้ แล้วก็สับครับ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ข้างบนเนี่ย ข้างล่างก่อนดีกว่าข้างล่างหมุนกลับครับ ส่วนข้างบนเนี่ยให้หมุน มาตรงนี้ครับ ก็คือหมุนจากฝั่งนี้นะดูนะฝั่งนี้แล้วหมุนมาทางนี้ครับ นี่มาตรงนี้ แล้วก็สับครับ ทีนี้เนี่ย ข้างบนหมุนกลับครับไปเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วที่ข้างล่างเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ แล้วก็สับครับ ข้างล่างกลับครับ อ๋อ ข้างล่างไม่กลับนะครับข้างล่างอยู่แล้วก็นี่ข้างบนอย่างนี้หมุนมาทางนี้ก็คือหมุนมานี่ให้มันตรงนี้เพื่อให้มันตรงนี้ นะครับแล้วก็สับ นี่แค่นี้เอง เดี๋ยวดูใหม่ครับ ดูใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวนี้กรณีที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ เจอบ่อยที่บ่อยมากๆครับ วิธีการก็คือ ข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่าง มาทาง ซ้ายมือแล้วก็สับ ทีนี้เนี่ยข้างบนครับ ข้างบนนะครับจากนี้ให้มาอย่างนี้ แล้วก็สับครับ นะครับเสร็จแล้วก็ข้างบนเหมือนเดิมครับ กลับมาตรงนี้เลยครับแล้วข้างล่างไปอย่างนี้ แล้วก็สับครับ ทีนี้ข้างบนเนี่ยให้ มาอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็สับครับ แล้วก็ข้างบนให้หมุนไปทางนี่ครับ แล้วก็สับแค่นี้เองประมาณ6สับครับสับ6ครั้งนะครับก็เดี๋ยว ดูอีกทีแล้วกัน ถ้าใครไม่ทันเนี่ยให้ กลับไปกอดูเอานะครับนี่นะครับกับนี่ ข้างล่างหมุนมาจึ๊กนึงนะครับหมุนมาช่องนึงด้านซ้ายมือแล้วก็สับ ข้างบนเนี่ยกลับไป2ช่องครับก็คือช่องนี้ นี่จากนี้นะครับแล้วก็มาช่องนี้ สับครับ ทีนี้เนี่ยข้างบนไป ข้างล่างก่อนข้างล่างกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพอเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็ให้หมุนมาอย่างนี้ครับ จากด้านนี้นะครับให้หมุนมานะครับขาวอยู่นี้ เสร็จแล้วสับครับ เสร็จแล้วหมุนกลับครับ แล้วก็สับครับ ข้างล่าง-1ครับข้างล่างนี่ครับแล้วก็ข้างบนนี้แล้วก็สับ นี่ประมาณนี้นะครับลองไปกอดูซึ่งเป็นกรณีที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับ เอากรณีอื่นด้วยไหม กรณีอื่นด้วยดีกว่าแบบ อ่ะตัวนี้ครับ แบบว่ามันสลับหมดเลย4ตัว นะครับสลับหมดเลย วิธีการก็คือ นี่ครับ ให้เราทำเหมือนตอนแรกที่ผมสอนก็คือนี่มาจึกหนึ่ง นะครับช่องหนึ่งปึ๊บแล้วก็สับ แล้วกลับครับพอกลับเอานี่มาบ้างปึ๊บแล้วก็สับ ทีเนี้ยก็จะเห็น2ตัวนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ครับก็คือนี่เอาให้ตรงก่อนนะครับเอามาให้ตรงก่อนแล้วก็ จึกหนึ่งแล้วก็สับแล้วก็หมุนกลับแล้วนี้ก็มาด้านเดียวกันแล้วก็สับ อันนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งบางคนนี่อาจจะไปเจออันอื่นอะสมมุติว่าไปเจออัน ไหนดีอะ เดี๋ยวมั่วเอาแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ อาจจะเจอแบบนี้นะครับจริงๆถ้าเจออย่างเงี้ยก็ทำตัวที่มันเป็นคือเรา beginner อยู่ครับไม่ต้องมาจำสูตรเยอะนะครับ beginner ก็ทำไอตัวนี้ก็ได้เนี่ยไอตัวที่ผมสอนตัวที่สอนไป3ครั้งเมื่อกี้ครับ นั่นแหละครับเป็นตัวที่กรณีที่เราเจอบ่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำแบบ advance หน่อยก็อันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราลองทำกันเลยดีกว่าผมก็โง่ๆซื่อๆบื้อๆอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะวิธีการจับก็คือ ให้นี่ครับข้างบนเป็น L อย่างนี้อ่ะผมจำเป็น L เพื่อง่ายแล้วข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือข้างบนจึ๊กหนึ่งครับ สับครับ แล้วก็กลับมาอย่างนี้ครับ แล้วก็สับครับ ข้างบน นี่ครับแล้วข้างล่าง นี่ครับแล้วก็สับครับ ข้างล่างกลับครับข้างบนอย่างนี้อ่ะแล้วก็สับ ก็ประมาณนี้ลองไปฝึกดูนะครับส่วน ใครที่สงสัยตรงไหนหรือว่าตัวนี้ทำไงครับพี่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกเอาอีกตัวแล้วกัน มันมีอีกตัวนี่หว่า ที่มีโอกาสเจอ แต่ก็ มันบ่อยไหมมันก็ ไม่บ่อยนะ คือมัน advance ไปผมไม่สอนดีกว่านะ เพราะว่ามันค่อนข้าง advance ไปก็จะสอนตัวนี้เป็นหลักนะครับว่ากรณีที่เราเจอเนี่ย มันก็จะเจอประมาณนี้อ่ะนี่ตัวนี้นะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับว่าการสลับชิ้น edge เนี่ยให้ถูกสีเนี่ยเราเจอตัวนี้บ่อยที่สุดนะครับก็คือจุดเดียว จับอย่างนี้ข้างล่างอย่างนี้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ นี่ครับ สับ นะครับแล้วก็ข้างบน สับนะครับแล้วก็ ข้างบน4นี่อ่ะแล้วก็สับ มานี้ผมหมุนช้าไม่ค่อยได้เพราะว่างง หมุนช้าแล้วงงอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราเจอก็คือ2จุด2จุดแบบนี้ beginner ก็โอเคอยู่นะครับ พอที่จะอนุโลมสอนได้ก็คือ หมุนมานี่ทีนึง แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็หมุนกลับ แล้วก็หมุนข้างล่างมาทีนึง แล้วก็หมุนกลับประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับ ในการเล่น Square-1 แล้วก็การพลิกชิ้น edge นะครับ เพราะว่า เอาจริงๆมันก็ยังไม่ยากเท่ากับตอนที่เราเจอ step ถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายต่อไปมันเป็นการย้ายนะครับ ซึ่งการย้ายที่ผมจะสอนต่อไปเนี่ย ก็จะสอนทีละข้าง ทีละข้างนะครับ ทีละข้างนะครับ เอาว่าทีละข้างแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบ มีแค่สูตรเดียวนะผมจะสอนแค่สูตรเดียว ก็คือสูตรนี้ ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเราเป็น beginner นะครับ เนี่ยเราก็สอนเนี่ยคือการพลิกชิ้น edge ให้มันถูกครับ ชิ้น corner ให้ถูกเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ที่ที่ของมัน พอ corner เสร็จนี่ก็จะเป็นชิ้น เขาเรียกอะไร อันนี้พูดนอกเรื่องแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับชิ้น edge เมื่อกี้แล้วนะครับ ก็พลิก edge ต่อครับ พลิก edge นี่ก็จะเจอมี parity นะครับ แต่ก็ อ้าว เนี่ยครับ ก็พลิก edge ให้มันเสร็จเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นสีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปดีกว่าครับ นะครับ มันก็มีวิธีการพลิกที่ หลากหลายนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ edge ก็ใครสงสัย <laughs> ใครสงสัยก็ถามมาใน inbox ก็ได้นะครับ ไม่ ต้อง คอมเมนต์ถามก็ได้ครับ หรือว่าจะแชทมาใน Facebook ก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนมี Facebook ผมละ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้รับ add เนี่ยช่วย เขาเรียกอะไร ช่วย ไอ้นี่มาหน่อย ก็คือ inbox มาหน่อย เพราะว่าไม่งั้นผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ มันก็เยอะ ก็เดี๋ยวฝากไว้นะครับในคลิป Square-1 คลิปที่ part ที่3นี่นะครับ การจัดชิ้น edge นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ